เราปริ้นข้อความโดยใส่ string ลงใน quotes แต่คำสั่ง print ก็ยังสามารถใส่ตัวเลขลงได้ด้วย เช่นถ้าผมอยากปริ้นเลขสิบ ผมก็แค่พิมพ์ print สิบ ก็ได้เลขสิบเลย ตัวเลขในวงเล็บสามารถมาบวกลบคูณหารกันก่อนได้ เช่น print สิบบวกยี่สิบ มันก็บวกกันให้เสร็จก่อน จนเป็นค่าเดียว แล้วจึงปริ้นสามสิบออกมา จะเกิดอะไรขึ้นถ้าผมใส่ quote รอบ สิบบวกยี่สิบ มันก็ออกมาเป็น สิบบวกยี่สิบ ไม่ใช่ สามสิบ เพราะการใส่ quote ทำให้มันเป็น string แทนที่จะเป็นตัวเลข ในภาษา ไพทอน มีการแบ่งข้อมูลเป็นหลายประเภท โดยสำหรับข้อมูลพื้นฐาน Standard Data Type มีอยู่สองชนิด ชนิดแรกคือ ข้อมูลประเภทจำนวน Numerical Data Type ซึ่งแบ่งเป็นสองประเภทย่อยอีก คือจำนวนเต็ม เรียกว่า int เช่น หนึ่ง ลบห้า ศูนย์ สิบเอ็ด เลขอะไรก็ตามที่ไม่มีจุดทศนิยม แบบที่สอง คือจำนวนจริง เรียกว่า floating number หรือ float ตัวอย่างเช่น หนึ่งจุดศูนย์ ลบศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง สามจุดหนึ่งสี่หนึ่งห้าเก้า คือเลขอะไรก็ตามที่มีจุดทศนิยม ชนิดที่สอง คือข้อมูลประเภทข้อความ เรียกว่า string ตัวย่อคือ str ก็คืออะไรก็ตามที่มี quote ครอบ เช่น hello หรือแม้แต่ หนึ่งจุดศูนย์ ที่มี quote มาลองตอบปากเปล่าดู ข้อมูลแต่ละตัวเป็นประเภทไหนบ้าง ห้าหนึ่งสอง เป็นแบบไหนครับ เป็น int หรือจำนวนเต็ม หนึ่งจุดศูนย์ เป็น float หรือจำนวนจริง a เป็น string หรือข้อความ หนึ่งบวกสอง เป็น string เพราะอยู่ใน quote สามจุดศูนย์บวกหนึ่ง รวมกันได้ สี่จุดศูนย์ สี่จุดศูนย์ มีจุดทศนิยม เพราะฉะนั้นมันเป็น float x เป็น string เพราะมี double quotes สองบวกสี่ ได้ หก เป็น int สุดท้าย หนึ่งหารสอง ได้ ศูนย์จุดห้า เป็น float ขอบคุณครับ